สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าวันนี้วันพุธที่ 1 มิถุนายน 2554 พบกับผมโจจิรัตน์ ปรินทรวิทูลนะครับทุกวันพุธนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของธุรกิจ SME ยกระดับพัฒนา SME ไทยให้ก้าวไกลก้าวหน้ามากขึ้นนะครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจ SME ที่ได้ชื่อว่ายอดฮิตอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับนั่นก็คือร้านกาแฟไปที่ไหนผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ทางคุณทอแสงรัศมีจะพาไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในแวดวงการนำเข้าส่งออกกาแฟไทยนะครับดูซิว่าการที่จะทำให้ SME กาแฟประสบความสำเร็จได้นั้นจะต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างและจำเป็นหรือเปล่าที่เจ้าของร้านหรือว่าคนที่ประกอบธุรกิจนี้จะต้องรู้ลึกรู้จริงเรื่องของกาแฟนะครับแต่ว่าก่อนอื่นติดตามประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้กันก่อนครับ เปิดประเด็นเรื่องของธุรกิจ SME ในวันนี้นะครับมีผลการสำรวจสุขภาพของ SME ที่เป็นกิจการครอบครัวเปิดเผยโดยคุณวีรศักดิ์สุตันทวิบูลย์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนพบประเด็นสำคัญใน2มิติด้วยกันครับนั่นก็คือ 1 เบื้องหลังความสำเร็จของ SME ไทยนะครับ2ก็คือว่าเรื่องของช่องว่างระหว่างเจ้าของวิสาหกิจครอบครัว2รุ่นระหว่างรุ่นพ่อรุ่นแม่กับรุ่นลูกที่จะต้องสืบทอดกิจการต่อไปนะครับการวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือว่าจะค้นหากุญแจทองที่ไขไปสู่ความสำเร็จของภาคอุตสาหกรรม SME นะครับแล้วก็ดูความพร้อมสำหรับการส่งไม้ต่อจากรุ่นคุณพ่อไปสู่รุ่นลูกนี่แหละครับ เป็นกิจกรรมแรกภายใต้ความร่วมมือกันของธนาคารกรุงเทพกับสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการเชิงสร้างสรรค์หรือว่า CEDI นะฮะสนับสนุนวิสาหกิจครอบครัวให้มีความเข้มแข็งแล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วนะครับไปกันที่ภาคใต้ปรากฏว่ามีหลายจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมแต่เงินยังไม่ออกนะฮะที่เป็นแบบนี้เนี่ยมีการเปิดเผยจากคุณวิทูล สิมาโชคดีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมไปสำรวจพบนะครับว่า SME Bank ขณะนี้ยังไม่สามารถจัดประชุมชี้แจงแล้วก็ให้สินเชื่อกับ SME ในพื้นที่ที่เจอน้ำท่วมจากเมื่อช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาได้ที่มันมีปัญหาติดขัดแบบนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะเป็นเพราะว่าคณะรัฐมนตรีนั้นอนุมัติเพียงแค่กรอบวงเงินสินเชื่อในการเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพี่น้องภาคใต้ที่เจอน้ำท่วมแต่ปรากฏว่า อนุมัติหลักเกณฑ์นั้นยังไม่เกิดขึ้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นการค้างเติ่งจนถึงทุกวันนี้แหละครับปิดท้ายด้วยเรื่องแนวโน้มการขยายตัวของร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยนะครับเก็บข้อมูลณปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณทุกสาขาทุกแบรนด์รวมกัน 10,000 สาขาทั่วประเทศแต่ว่าในอีก 5-10 ปีก็จะขยายมากกว่านี้ 5-6 เท่านะครับอยู่ที่ 50,000 ถึง 60,000 สาขาด้วยกันที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าสังคมเมืองขยายเข้าสู่ ชนบทมากขึ้นก็เลยทำให้รูปแบบหรือไลฟ์สไตล์ของการจับจ่ายซื้อสินค้านะก็เปลี่ยนไปอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าบรรดาเกษตรกรที่ปลูกพืชนะทำสวนทำไร่มีรายรับมากขึ้นเนื่องจากสินค้ามีราคาแพงขึ้นนั่นเองก็เลยทำให้กลุ่มเกษตรกรกลายเป็นกลุ่มลูกค้าหลักเมื่อก่อนนี้ถ้าหากว่าดูร้านสะดวกซื้อชนชั้นกลางนะฮะก็จะเป็นลูกค้าหลักแต่ตอนนี้เนี่ยเกษตรกรเปลี่ยนเป็นคนชั้นกลางมากขึ้นก็เลยกลายเป็นลูกค้าเป็นฐานสำคัญของร้านสะดวกซื้อด้วยครับส่วนช่วงหน้าครับมาติดตามการพูดคุยเรื่องของธุรกิจ SME กาแฟไทยนะครับทุกวันนี้เดินไปที่ไหนกาแฟสดวางขายกันเต็มไปหมดอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จและจำเป็นไหมที่จะต้องรู้เรื่องราวทุกอย่างครอบคลุมในอุตสาหกรรมกาแฟด้วยนะครับสักครู่มาติดตามครับ
ร้านกาแฟไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้โตเร็วมากนะคะ
ค่ะ
เราคิดว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 2540 ที่เรามีวิกฤตเศรษฐกิจ เราคิดว่าเป็นจุดแรก
ค่ะ
ที่ร้านกาแฟไทยเริ่มแตกออกมา
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิด เพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 21:30 น.ถึง 22 น.สถานีโทรทัศน์ TNN 2 True Vision 08
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะเปิดร้านกาแฟนะคะหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของกาแฟค่ะมีคำแนะนำมาบอกนะคะโดยเฉพาะคำแนะนำนี้นะคะมาจากคุณวารีสดประเสริฐค่ะเป็นนายกสมาคมกาแฟไทยค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะใครๆก็อยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกาแฟเพราะว่าถือว่าเป็นสินค้าที่มาแรงนะคะเลยต้องมาเรียนถามคุณวารีว่าตอนนี้ประเมินแล้วนี่เป็นยังไงบ้างคะการเติบโตของธุรกิจทางด้านนี้
ค่ะ ร้านกาแฟไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้โตเร็วมากนะคะ
ค่ะ
เราคิดว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 2540 ที่เรามีวิกฤตเศรษฐกิจ เราคิดว่าเป็นจุดแรก
ค่ะ
ที่ร้านกาแฟไทยเริ่มแตกออกมานะคะอาจจะเป็นเพราะว่าในปีนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันมีปัญหา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีคน ส่วนหนึ่งที่ตกงานนะคะแล้วคนเหล่านั้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ได้รับการศึกษาที่ดีมีการศึกษาที่ดีเป็นคนระดับกลางนะคะซึ่งก็มีความรู้
ค่ะ
แล้วเขาก็อยากจะหาธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะลงทุนทำได้
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ทุนมากความเสี่ยงน้อยนะคะเขาก็เลยเลือก กาแฟ
อืม
ร้านธุรกิจกาแฟซึ่งถ้าเขามีทุนเขาลงทุนถ้าเป็น corner เล็กๆก็ลงทุนอาจจะไม่กี่หมื่นบาท
ค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะทำได้นะคะแล้วในการทำร้านกาแฟเนี่ยถ้าเจ้าของเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วรักกาแฟอยู่แล้วนะคะเวลาเขามาทำร้านเขาขายเองบริการลูกค้าเองเขาทำด้วยใจเขาชงด้วยใจนะคะ
ค่ะ อืม
กาแฟที่ออกมาแน่นอนมันต้องอร่อย
ใช
มัน่ก็ทำให้ธุรกิจเนี่ย ไปได้เร็ว
ค่ะ
แล้วผลตอบแทนที่กลับมาที่เขาเนี่ย ก็เร็วอ่ะคือเขาได้ทุนคืนเร็วมากมันก็เลยทำให้ธุรกิจกาแฟร้านกาแฟเนี่ยโตขึ้นมาตลอด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะทีนี้เนี่ยอย่างตัวปัดเองปัดก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดื่มกาแฟนะคะไปมาหลายๆร้านเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่ามันจะ เน้นในด้านของเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ว่าไปซื้อกาแฟแล้วก็กลับบ้านแต่ว่าการแข่งขันมันเลยกลายเป็นว่าวัดกันที่ความนุ่มของรสชาติหรืออะไรแบบนี้แต่หลายๆคนบอกว่าที่ปัดดื่มน่ะมันเป็นรสที่ไม่ถูกต้องนะมันเป็นรสแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความอร่อยที่บอกว่าเป็นมาตรฐานของกาแฟเนี่ยมันควรจะวัดกันตรงไหนเหรอคะ
มันก็เรื่องรสของกาแฟจริงๆหลายคนถามว่าเอ๊ะกาแฟยี่ห้อไหนหรือรสไหนจึงเป็นเรียกว่ากาแฟดี
<chuckles> ค่ะ
เนี่ยก็บอกเสมอว่าจริงๆกาแฟที่คุณชอบนั่นแหละกาแฟดีนะคะเพราะอะไรที่เราดื่มแล้วอร่อยเราชอบใจมันก็คือดีแต่
<chuckles> มันก็ดี
ในเวลาเดียวกันเนี่ย เราเองเราก็เป็นห่วงนะคะว่า ผู้บริโภคเองเนี่ยไม่ได้ มีความรู้จริงๆเกี่ยวกับว่ารสกาแฟ
ค่ะ
ที่ดีมันควรจะเป็นยังไงคือไอ้กาแฟที่ว่ามันจะเข้มหน่อยอ่อนหน่อยอะไรเนี่ยมันไม่สำคัญแต่สำคัญที่ว่ากาแฟที่ดื่มเนี่ยมันได้จากเม็ดกาแฟอะไร
อืม
นะคะเพราะมันต้องเริ่มตั้งแต่ต้นว่าเม็ดกาแฟที่คุณเอามาใช้เนี่ยมันเป็นเม็ดกาแฟที่มีคุณภาพหรือเปล่า
ค่ะ
การคั่วโอเคไหมเพราะบางคนเนี่ยเขาจะเห็นว่า คนไทยเนี่ยชอบดื่มกาแฟขมๆเข้มๆนะ
อืม ค่ะ
เขาเลยคั่วจนกาแฟมันไหม้อะ
อืม
นะคะคือกาแฟที่ไหม้แล้วอ่ะแน่นอนคุณดื่มออกมามันจะขมคั่วเพราะมันไหม้แต่มันไม่ดีสำหรับสุขภาพนั่นเป็นสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดนะเพราะฉะนั้นทางสมาคมเองจริงๆเราก็พยายามที่ว่าเราน่าจะหาโอกาสทำกิจกรรมที่จะ
ค่ะ
ให้ความรู้เรื่อง ดื่มกาแฟให้กับผู้บริโภคจะได้ทราบว่าเนี่ยไอ้รสอย่างเงี้ยจริงๆนะมันเป็นกาแฟที่ไม่มีคุณภาพ
ค่ะ อืม อืม
แล้วมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับสุขภาพของคุณ
ค่ะ
คุณจะต้องเลือกดื่มกาแฟแบบไหนรสชาติแบบไหนแล้วรสกาแฟจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่ขม
ค่ะ
รสกาแฟจริงๆเนี่ย มันจะมีความนุ่มนวลแล้วก็หอม
อืม ค่ะ
ในตัวของมัน
เหมือนกับว่ากาแฟ เวลาที่คุยกับคนที่ชอบไปดื่มเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องค่อยๆจิบแล้วมันก็นุ่ม <chuckles> อร่อยสามารถที่จะนั่งไปได้เคลิ้มไปได้นานๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่คือเวลาคุณดื่มแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ ในปากของคุณเนี่ยนะคะแล้วมันจะอยู่ที่คอของคุณแต่ไม่ใช่ว่า
อืม
ดื่มไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกมันขื่นๆอยู่ที่คอเสร็จแล้วต้องดื่มน้ำ
ต้องดื่มน้ำ
ล้างคอ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นมันไม่ใช่แน่นอนนะพวกนั้นอาจจะเป็นกาแฟที่คั่วไหม้ไปแล้ว
อื
เนี่ยแต่ถ้าเป็นกาแฟที่ดีอะนะคะคุณดื่มเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกว่า
ม
มันชวนดื่มแล้วมันนุ่มอยู่ในคออะ
ค่ะ อา
นะ
ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยก็จะตลกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอดื่มกาแฟแล้วต้องมีน้ำมาเสิร์ฟ <chuckles> ดื่มตามซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกาแฟอย่างร้านที่เมืองนอกต่างประเทศที่เคยได้ไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าดื่มเนี่ยอย่าดื่มน้ำตามเพราะว่ารสชาติจะได้ติดอยู่ใช่ไหมคะจะได้แบบนุ่มไปทีเนี้ยค่ะอันนี้เนี่ยถือว่าสำคัญเพราะว่าบางร้านที่เราก้าวเข้าไปแล้วเราก็พบว่าเราต้องยอมจ่ายเงินเสียค่าแก้วกาแฟหนึ่งเนี่ยเป็น100กว่าบาทแต่ว่ามันรู้สึกว่าอุ๊ยมันดื่มได้เลย
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
อันนี้เนี่ยแสดงว่าร้านนั้นเนี่ยเขาได้เลือกกาแฟที่ดีมีคุณภาพด้วยใช่ไหมคะ
เออฉันคิดว่าถ้าเราจะใช้ มูลค่ามาเป็นตัววัดเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ค่อยใช่
อืม ค่ะ
นะคะเพราะบางร้านที่ขายแพงๆอาจจะไม่ได้ใช้กาแฟที่ดีก็ได้
ไม่ได้ก็ได้ ค่ะ
ฉันคิดว่า ถึงบอกว่าเอ๊ะเราจะต้อง
<chuckles>
คือกำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ความรู้กับผู้บริโภค
ค่ะ
นะคุณอาจจะสามารถที่จะเลือกดื่มกาแฟถ้วยหนึ่งแค่30บาท30กว่าบาทแต่เป็นกาแฟที่มีคุณภาพดีก็ได้นะกับที่คุณดื่ม70-80 บาทเนี่ยอาจจะเป็นกาแฟที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆก็จะคนไทยอะนะคะคือคนตะวันออกเราเนี่ยคือไม่มีนิสัยดื่มกาแฟ
ค่ะ อืม
ดั้งเดิมนะคะเพราะเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยเราดื่มกาแฟเราอยากจะต้องใส่นมข้นเข้าไปเยอะๆนะใส่น้ำตาลเยอะๆใส่นมข้นเยอะๆนะเราต้องการหวานมัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ความหวานมันของมันเนี่ยมันจะกลบกลิ่นกาแฟไปเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ดื่มกาแฟจริงๆเนี่ยเขาก็จะดื่มกาแฟดำ
<chuckles> อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาจะได้รสชาติกาแฟนั้นจริงๆเหมือนเราทานอาหารน่ะนะคะถ้าเราทานปลาถึงทานอะไรเนี่ยที่ลวกหรืออะไรเราจะได้รสมันดีแต่ถ้ากาแฟปลาหรืออาหารที่มันเริ่ม
อืม ค่ะ ผัด
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ
<chuckles> ค่ะ
เราก็อาจจะต้องไปทอดมันซะก่อนหรือไปอะไรเพื่อจะกลบกลิ่นมันไป
อืม อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง <chuckles> เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยฟังอยู่แล้วบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟหรือว่าทำธุรกิจอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ต้องรู้ให้ลึกนะคะว่าจะได้
<laughs>
ทำยังไงที่จะได้ของที่มีคุณภาพจริงๆด้วยตอนนี้เนี่ยไปพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
คุณจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่มาคั่วเองนะคะ
อืม
แน่นอนคุณก็ต้องหาผู้ค้าที่ขายเมล็ดกาแฟให้คุณเนี่ยนะซึ่งเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็รู้เรื่องเมล็ดกาแฟจริงๆ
ค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ SME นะคะ เปิดร้านกาแฟหรือว่าเกี่ยวเนื่องนะคะ ก็สามารถที่จะมาตั้งใจฟังกันได้ อยากจะถามต่อเลยค่ะว่าสมมุติว่าถ้าปัดอยากจะเป็นเจ้าของร้านสมมติร้านแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องเตรียมเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างอะคะ
คงจะต้องเริ่มต้นจากการเลือกซื้อกาแฟนะคะถ้าหากว่าคุณจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่มาคั่วเองนะคะ
ค่ะ อืม
แน่นอนคุณก็ต้อง หาผู้ค้าที่ขายเมล็ดกาแฟให้คุณเนี่ยนะซึ่งเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็รู้เรื่องเมล็ดกาแฟจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็คงจะต้องคุยกับเขาว่าคุณเป้าหมายลูกค้าของคุณเนี่ยเป็นคนชนิดไหนอยากจะดื่มกาแฟแบบไหนแล้วคุณอยากได้รสกาแฟออกมาเป็นยังไงให้เขาช่วยหาเมล็ดกาแฟ อย่างนั้นมาให้คุณแล้วก็คุณก็มาคั่วแล้วก็มาชงแต่ถ้าคุณเอาแค่ว่าคุณซื้อเม็ดกาแฟคั่วนะนั่นก็ยิ่งสำคัญแหละก็ว่าคุณก็ต้องซื้อจากคนที่มีประสบการณ์และรู้เรื่องกาแฟจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเช่นกันคุณก็ต้องบอกเรื่องความต้องการของคุณเขาก็จะได้เลือกกาแฟที่เขาคั่วเนี่ยในระดับ ที่คุณต้องการที่คุณออกไปชงแล้วเนี่ยจะได้กลิ่นรสที่ลูกค้าคุณต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เลือกกาแฟแล้วเนี่ยคนที่จะมาชงกาแฟด้วยเนี่ยอันนี้จำเป็นที่จะต้องฝึกปรือมาเป็นอย่างดีด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะคือคนชงกาแฟเนี่ยก็มีความสำคัญมากเพราะว่ากาแฟเนี่ยเราคือกลั่นน้ำมันออกมานะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชงเนี่ยถ้าชงไม่ถูกวิธีความร้อนของน้ำไม่พอดีกันนะคะการบดของเม็ดเนี่ยไม่ถูกบดหยาบไปบดละเอียดไปนะไม่เข้ากับเครื่องชงของตัวเองอะไรเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ชงได้น้ำกาแฟที่ไม่เหมาะสมนะเพราะฉะนั้นผู้ชงเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าบาริสต้าเนี่ยนะคะก็มีความสำคัญนะเขาจะต้องมีประสบการณ์แล้วก็รู้เทคนิคในการชงกาแฟแต่ละชนิดว่าคุณจะกินกาแฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่อะไรเนี่ยนะคะเขาควรจะต้องเลือกเอาเมล็ดกาแฟแบบไหนเมล็ดกาแฟคั่วแบบไหนบดยังไงแล้วก็ชงยังไงเพื่อจะได้รสชาติ ที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการชงนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ย เคยคิดอยากจะเปิดร้านเหมือนกันแล้วลองไปศึกษาก็มีมาบอกว่าเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องชงใช่ไหมคะเครื่องกาแฟเนี่ยค่ะมีหลายยี่ห้อแล้วก็มีหลายราคาบางทีเนี่ยแพงเป็นแสนเลยบางทีก็ถูกๆอาจจะหมื่นต้นๆเนี่ยนะคะเลยอยากจะทราบว่า
ค่ะเครื่องชงกาแฟ
ระดับความแพงหรือว่ายี่ห้อต่างๆมันมีผลต่อคุณภาพของกาแฟของเราไหมคะ
มันคง
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่า คนเลือกซื้อนะคะก็ต้องเลือกเป็นนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราชงทานที่บ้านเองใช่ไหมคะ เราก็อาจจะ ต้องใช้เครื่องที่เหมาะสำหรับ Home Use อะถ้าหากว่าเป็นเครื่องที่เขาอย่างร้านกาแฟอย่างเงี้ยเขาใช้นะคะเราอาจจะใช้ไม่เป็น
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าเขาต้องมีการบดอัดการอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะมากเกินไปสำหรับเราเราอาจจะชงไม่เป็นแต่เดี๋ยวนี้เขาก็มีพวกเครื่อง automatic นะคะซึ่งน่าจะช่วยได้เยอะ
ค่ะ
นะ เข้าไปมันก็จะชงออกมาระดับหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่ ดีเหมือนมืออาชีพชงแต่ว่ามันก็รับได้เพราะฉะนั้นแน่นอนนะถ้าเครื่องเป็นแบบ ที่เขาเปิดร้านกาแฟ
ค่ะ
หรือเครื่องที่ มีความซับซ้อนหรือยี่ห้อดังๆนะคะซึ่งเขามีค่า royalty ของเขาเนี่ยราคามันก็ต้องแพงมาก
ค่ะ
นะแต่เครื่องที่ simple หน่อยอะไรหน่อยเนี่ย การกลั่นกรองกาแฟก็อาจจะด้อยกว่าแต่ราคามันก็ถูกกว่ามันก็แล้วแต่
ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะใครๆก็อยากเปิดร้านกาแฟนะคะทีนี้ค่ะบริษัทที่เกี่ยวเนื่องกับกาแฟก็เกิดขึ้นเยอะด้วยแต่ตอนนี้เรามีสมาคมกาแฟไทยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจเข้าไปอยู่ในสมาคมเนี่ยเราได้มีบทบาทดูแลช่วยเหลือยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะคือสมาคมเองเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อ30กว่าปีก่อนซึ่งประเทศไทยเพิ่งจะเริ่ม มีผลผลิตกาแฟที่จะส่งออก
ค่ะ
เราก็เริ่มต้นแล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยเราใช้ชื่อว่าสมาคมผู้ส่งออกกาแฟเพราะสมัยโน้นเนี่ย เราส่งออกเป็นส่วนใหญ่ผลผลิตของเราเนี่ย 8-90% เนี่ยเราส่งออกเราใช้ในประเทศแค่ 10-20% เท่านั้นเองนะคะเพราะเริ่มจากตรงนั้นมาเนี่ยเราก็เริ่มโดยการดูแลเกษตรกรของเราให้ความรู้เขาเราคุยกับผู้ใช้ในต่างประเทศนะคะซึ่งเราคิดว่าก็เป็นโชคดีของเราเป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้องว่าเราได้คุยกับผู้ใช้ในตลาดโลก
ค่ะ ค่ะ
รายใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Nestle Folger Kraft Food พวกนี้นะคะ คุยกับเขาว่าสิ่งกาแฟที่เขาต้องการมันคืออะไร
อืม
มันต้องเป็นคุณภาพยังไง
ค่ะ
แล้วเราก็สะท้อนกลับมากับเกษตรกรของเราว่าเอ๊ะคุณต้องทำกาแฟคุณภาพแบบไหนยังไงถึงจะได้เพราะฉะนั้นกาแฟไทยจึงมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ผู้ใช้ทั้งโลกเนี่ย ยินดีที่จะใช้ทั้งนั้น
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราเริ่มจากตรงนั้นมาในวันนี้เนี่ยสถานการณ์ตลาดเปลี่ยนไปแล้วนะคะการส่งออกเนี่ยเกือบจะไม่มีแล้วนะคะแต่เป็นการขายในประเทศนะคะเราดื่มกาแฟของเราเองเราใช้ในประเทศเองเพราะฉะนั้นสมาคมตอนนี้เราก็เริ่มเปลี่ยนบทบาทของเราเราไม่ใช่มุ่งเน้นการทำตลาดส่งออกสำหรับกาแฟเมล็ดแต่เราจะเริ่มดูแล
ค่ะ
ผู้ค้ากาแฟในประเทศไทย
ค่ะ
ให้เขาสามารถที่จะนำเข้ากาแฟนะคะ จากหลากหลายที่เพื่อที่เขาจะได้มาทำผลิตภัณฑ์กาแฟหลากหลายนะรสชาติแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะซึ่งทำให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ชิมกาแฟที่หลากหลายขึ้นคุณภาพต่างกันมีรสชาติที่ต่างกันมากขึ้นในเวลาเดียวกันก็จะดูว่าเราจะสามารถที่จะส่งเสริมให้เขาส่งออกได้ยังไงในตัวของผลิตภัณฑ์ จะไม่ใช่เมล็ดกาแฟแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ก็เรียกได้ว่ามีบทบาทนะคะตอนนี้แล้วก็ยิ่งเดี๋ยวนี้จะมีธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้นมาเชื่อว่าน่าจะมีเกิดขึ้นอีกเยอะมากก็จะได้ก้าวเท้าเข้ามาปรึกษาที่สมาคมได้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะ
ก็สามารถที่จะติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 02 225 1961 นะคะหรือเบอร์แฟกซ์ที่
ค่ะ ค่ะ
02 225 1962 นะคะ เราคิดว่าสามารถที่จะติดต่อเข้ามาเพราะถ้าท่าน มีปัญหาอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อเมล็ดกาแฟที่ดีหรือหาผู้ซื้อ กาแฟคั่วบดที่ดีนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาหรือแม้แต่ว่าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการนำเข้ากาแฟนะคะก็สามารถที่จะหาเราเพราะว่าทางสมาคมเองเนี่ยก็เป็นกรรมการในคณะกรรมการพืชสวนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะสะท้อนปัญหาไปให้ทางส่วนราชการทราบแล้วก็ดูว่าเราจะแก้ไขยังไงเพื่อที่จะพัฒนาและก็ส่งเสริมธุรกิจกาแฟของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ค่ะก็เชื่อว่านะคะจะได้เป็นอีกช่องทางใครที่บอกว่าอยากมีร้านกาแฟอยากเป็นเจ้าของธุรกิจจะได้มีคำแนะนำดีๆที่ถูกต้องด้วยแล้วก็ทำให้การทำธุรกิจประสบความสำเร็จด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวารีมากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อค่ะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้ยังอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับจะพาไปที่ถ้ำค้างคาวว่าแต่ถ้ำนี้จะมีค้างคาวอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันจะหมายถึงอะไรนะครับติดตามกันเลยครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้จะชวนไปตามหาแวมไพร์รูปหล่อที่ถ้ำค้างคาวภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ ถ้ำค้างคาวตั้งอยู่บนภูผาม่านห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ 2.5 กิโลเมตร อยู่บริเวณหน้าผาด้านหน้าสูงจากระดับพื้นดินประมาณ 100 เมตร เมื่อเข้าใกล้จะได้กลิ่นเหม็นของค้างคาว ปากถ้ำสามารถมองเห็นแต่ไกล ภายในถ้ำมีค้างคาวขนาดเล็กอาศัยอยู่นับล้านล้านตัว แต่ขอเตือนก่อนว่าในถ้ำมีกลิ่นฉุนมากนะคะ ทุกวันค้างคาวจะออกจากถ้ำในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาค่ะ ตอนบินออกจะใช้เวลาประมาณ 30-45 นาที โดยจะบินออกเป็นกลุ่มยาวนับ 10 กิโลเมตร นักท่องเที่ยวสามารถมานั่งพักผ่อนและชมความอัศจรรย์ของธรรมชาติที่มีค้างคาวอยู่รวมกันนับล้านตัวไปพร้อมๆกันค่ะ
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้พาไปพบกับกิจกรรมหลากหลายที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ จังหวัดนะครับรวบรวมมาเอาใจคนที่ชอบเดินซื้อสินค้าต่างๆโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรรวมถึงสินค้าโอท็อปมีงานใหญ่จัดขึ้นครับงานวันเกษตรที่จังหวัดปราจีนบุรีงานนี้มีสินค้าให้เลือกซื้ออย่างสารพัดเลยครับ
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่งานวันเกษตรปราจีนบุรี ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ พร้อมร่วมชมสวนผลไม้และศึกษาวิถีชีวิตชาวสวนได้ภายในงานค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 037217871 ค่ะ ต่อกันที่กิจกรรมที่ 2 นะคะ ที่สหการประมูลเปิดประมูลสินค้า Luxury Brand ในวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนนี้ พบกระเป๋าหลุยส์วิตตองรุ่นยอดนิยม Speedy Alma Keep All สภาพสวยเกรด A เปิดประมูลใบละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไปติดตามการประมูลนี้ได้ที่ห้องประมูลติดแอร์ สหการประมูลประชาอุทิศ วันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนนี้ เริ่มยกมือประมูล 16 นาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าของจะหมดค่ะ ปิดท้ายในวันนี้นะคะ ชวนคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเลยค่ะ มีประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน ซึ่งถือเป็นการละเล่นชนิดหนึ่งในงานบุญหลวง ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ร่วมชมการละเล่นและประกวดการเต้นผีตาโขนและการแสดงได้ในวันที่ 1-3 มิถุนายนนี้ ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
วันพรุ่งนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันเรื่องของการรับไม้ต่อธุรกิจจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกกับธุรกิจครอบครัว YLG นะครับส่วนเรื่องราวน่าสนใจยังไงพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับแต่ค่ำคืนนี้คงต้องลากันไปแล้วนะครับติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ